แม่นอยู่บ่ เฮ้ย เอ้ย แม่นได้นี่พี่น้องคิดว่า เนาะ
เบิ่งเบิ่งแม่นบ่
แกะเบิ่งดู ใช่ไหม แม่นแม่นแม่น
อ๋อนั่นน่ะ
เอ้ยนั่นเด่นนั่นเด่นนั่น
โอ้ย
จักก๊อกกี่นั่น เอ้ยนั่นเด่นเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวใหญ่วะจับขึ้นมาโชว์ดู อ่า
ลงห้วยหากบจ้าพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งพ่อบ้านเลาพ้อแล้วพู้น
จกดีๆเดี๋ยวเอามืองมมึงมันยังจกเลย ยังไก่น่ะ ตัวใหญ่ปะ
ของแท้ของแท้
อุ้ย เอาดีๆอุ้ย น่ะยังไก่น้ำของแท้ของแท้
ของแท้
หมานแล้วหมานแล้ว
นะ ตอนนี้ขึ้นมาเลาะทง ขึ้นจากห้วยขึ้นมาเลาะทง เปิดน้ำเฟือง แม่นอยู่บ่ เฮ้ย เอ้ย แม่นได้นี่พี่น้องคิดว่า เนาะ
เบิ่งเบิ่งแม่นบ่
แกะเบิ่งดู ใช่ไหม แม่นแม่นแม่น
อ๋อนั่นน่ะ
เอ้ยนั่นเด่นนั่นเด่นนั่น
โอ้ย
จักก๊อกกี่นั่น เอ้ยนั่นเด่นเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวใหญ่วะจับขึ้นมาโชว์ดู อ่าทำนี่ก็ไข่แล้ว หมาเพิ่นก็มาเลาะน้ำพี่น้อง หมาเพิ่นก็มาหากบคือกัน หากบหาเขียดนั่นเจ้าของเพิ่น เปิดน้ำเฟื่องไปจังสีได้แต่พี่น้อง เปิดไปแล้ว มือหมานมือบ่หมานล่ะหากบไปได้ อันนี้ก็คืออยู่จักหน่อย มาหลุ่นกันเด้อพี่น้องมันจะแมนง่ายกบหรือเอียง แมนหรือบ่แมน เอ้ย เอ้ยแมนอยู่แมนอยู่ ตัวบ่ใหญ่ตัวบ่ใหญ่ นั่น อืมเห็นบ่เห็นบ่ ง่ายเพิ่น ก็อยู่นั่นจังสีละพี่น้องนี่ โอ้ยเพิ่นน่ะ จกไปจกไปกับพ่อ
นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องอีกตัวหนึ่ง นี่กบไงเด้นี่พี่น้องจะอยู่แนวสิละ ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่ นั่นบ่ใหญ่ปานใดจ้า
อันนี้อยู่ในป่ากกพี่น้อง เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว อีกตัวหนึ่งพี่น้อง กบไงกบไง อืมตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใด อืม ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดพอได้ตื่มกัน กบไงล้วนๆเลยเด้นี่พี่น้อง อยู่ในป่าในดงพุ่นน่ะ ป่ากบ
อยู่ในชุ่ม
นี่เราจะมาชมผลงาน ผลงานหากบ ถุงแยงแหลกเป็นของพอบ้าน ได้กี่ตัว อะปุย
นี่ ของเท
ของแท้ตัวใหญ่
สองสี่หกแปดตัว
ตัวใหญ่เด้นี่ ตัวใหญ่ตัวหน่อยรวมเอ้ยตัวหน่อยหน่อยเพิ่นก็ว่าเป็นลูก
เห็นไหมตัวอย่างที่สอง
ตัวนี้ตัวใหญ่ อันนี้ถุงแยงที่สอง อันนี้เป็นของยายอ่อน
ตัวเป็นไง
ตัวใหญ่เดี๋ยวหลายตัวแต่ตัวใหญ่ เอาเขียดออกนี่ นี่ผลงานมือนี่พี่น้องสองคน สองคนร่วมกัน เฮ้ยตัวงามอยู่ได้
อืม อืม
แล้วจ้าผลงานมื้อนี้หมานอยู่จ้าพี่น้องพอได้กินอยู่จ้า